ดูครับ ความมึนความน่ารัก จะตัดหูดีไหมเนี่ย ไม่ตัดดีกว่า พันธุ์อเมริกันบูลลี่นะครับ นำเสนอ
วิจูลี่อร่อยไหมคะ
น้อยมันนั่น
เดี๋ยว อร่อยนะคะ
หน่อยมันไม่หน่อยแท้ เนี่ย
เอา
ดีสิมันมันขับใหญ่มากยุดรุ่น
อืม นี่ เอานี่ กิน
ห่อน
กินอีก เดี๋ยว
ล่ม ปลายไม่ล่มไหม
อืม
ไม่มี เฮ็ดจังไดล่ะ หมวกกันเด้ มีหมวกป่ะ เออ เอาหมวกอ่ะ
อะไรกัน
ไม่ต้องกินละจูลี่
เอาแต่ก่อนคือจังหนาอยู่ตัวนี้มันบาง
หาพ่อมา มามาขึ้นมานี่มา ขึ้นมานี่มา
มันมาเฮ็ดหยัง
มา มา ขึ้นมา ขอมือ
มันบ่หายมันหายทางฝา
ถีบเลย ไปหาย่านู่น ไป หาย่านู่น
เหมือนนะ ไปจะนอนเย็น
อืม
เนี่ย
อะไรอะไรอะไรเจออะไร
อีหยังหรอ
ถุงเหรอ
อีหยังหรอ อีหยังเราก็กินนี้ไปเลยโอ้ย
หมาได้บ่เป็นปวกที่แทะอย่างเดียว
ก็รับสีน้ำใสมึงตายเหรอ
ไว้แก่เหงาให้คนเฒ่าคนแก่ ใครสนใจเลี้ยง
กินแล้วบ่ไอ้ตัว
รับประกันความมึนครับ
มึงเอาให้มันน่ะ มึงกล้าไปพุ่นกินบ่
หญ้ามึนอยู่บ่นี่หญ้า
ฮะ
มันมึนอยู่
มาแล้ว
บ่
นี่จะมึนน้ำเล็กหน่อยนะหน่อยกันดอกมัน
บ่ กับหญ้าเด้
เออ
กัดอยู่บ่
มันก็ธรรมดา
บ่
ท่านแถวได้จุลี
จูลี่
เรียนในใจลงไปมันมันก็นอน
มาแล้ว ดูหน้ามันสิ กีตา
หมาหน้าย่นในโหมดคิตตี้นะครับหน้าโหด แต่อยู่ในโหมดคิตตี้
ดูมันนอน
ไปนอนมันก็ไปนอนใส่ห้องสี่บนเนี่ย
ดูมัน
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 ดูมัน โอ้ยสวยเนาะ
สวยอะ
หมานะไม่ใช่คน
เออเลย
<laughs> นู่นเห็นของกินไปอีกแล้วมันไปอีกแล้ว
ไปอีกแล้ว
จูลี่
จูดี้หาพ่อมาลูก
เห็นไหมไม่ห่อน เห็นไหม
จูดี้หาพ่อ เดี๋ยวนี้นะบัดนาว
มันก็คนล่างห่อน
มาแล้ว เรียกง่ายดูจากชื่อแล้วนั่ง
หนังมันแค่สิประกอบเอา
มานี่มานี่
หาแม่มัน แม่หมาครับ
โอ้ย
คนอะไรออกลูกเป็นหมา
อุ้มบ่ไหวว่ะ
คนอะไรออกลูกเป็นหมา
โอ้ย
เนี่ย
ไว้
เลี้ยงไว้เป็นพ่อพันธุ์ไม่เจ็บหรอก
โอ้ยมันกัดเจ็บว่ะ
โอ้ยมันก็งับธรรมดา
เจ็บมันบ่มีแขว
มันงับธรรมดานี่แหละ โอ้โห
อีอ้วนบ่มีแขว
ดูครับแม่กับลูกเขาเดือนหนึ่งไม่ได้เจอกันตอนนี้อายุสามเดือนแล้วนะครับ จะตัวเท่าแม่มันแล้วเนี่ย
บ่ไหวแล้วดูดู
<laughs> เริ่มจะอุ้มไม่ไหวแล้ว
รับผิดชอบเลยนะ
ฉีดวัคซีนนะ
กัดหยอกให้เย็น
ดู
ดูดู
มาดูรับผิดชอบเลยนะ
โอ
อันนี้สิ้ขวานเล่นนี่
ย
มันจะเอาเหมือนสิขวาน
แค่นี้
จิ๊บจิ๊บ
ดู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 มัน อ้อนอยากเล่น
โอ้ย
ขี้อ้อน
เห็นปลากระป๋อง
น่าจะทำแบบนี้
คิดปลากระป๋องไว้
กินปลากระป๋องเรียบร้อยนะ
โอ้ยบอกเลย
ไก่อีกครึ่งตัว ดูมัน
แย่แย่มวยเอาไปลงแปลงล่างไป ขากันนี้มันนะ เออ
นอน
อืม
นอนมา
ยังไม่สงบเดี๋ยวสักพักก็นอน
นอนมา นอน
อืม
เออดูท่านอนเขา ท่าเบสิกนะครับท่านี้ เบสิกของเขานะครับท่านี้เออ นี่นี่นี่ นี่ถ้าเสียบตูดเสียบปากเนี่ยนะย่างไฟเนี่ยหมาหันทันทีเลยนะ <laughs> ใครจะไปกล้ากินน่ารักป่านเนี่ย
น่ารักตรงไหนหน้าตีเลยนะ หน้ามึนปันนี่
ทำไมอ่ะหน้าโหดแต่อยู่ในโหมดคิตตี้อ่ะ
ดู หน้าอันนี้อยู่ตลอดเวลา
หนาย่น
หนัง หนังเอาย่านกันนะ
คิวเขามอดอยู่ตลอดเวลาน่ะไม่เห็นบ่
ถึงใจ
ดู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 เขาดูเขา
ถึงใหญ่กว่าบาง
ดูเขา
สวัสดี
นี่เล่นกับย่าอีกเออ
จ้าสวัสดีจ้า
ดู
สวัสดีจ้า
ลูกรักของย่านะเนี่ย
นะ
ฝาก ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผู้บ่าวพื้นบ้านด้วยครับจูลี่ อืม จูลี่ แม่ฟาร์ม จะทำฟาร์ม รักหมามากกว่าเมียอีก
เด้อ
<laughs> ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับช่องผู้บ่าวพื้นบ้านสวัสดีครับ